สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านนะครับ สำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ลองมา สำรวจหมาย ปลากัน ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับ เข้าไปไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้ ที่เราเคยนั่งตกกันนะครับ ก็ยังไงก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวก็ลองดูตรงจุดนี้ แล้วกันครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ 8:20 น.ต้องเตรียมของกันนิดนึงครับ ลองดูกันครับ คิดว่าน้ำจะลดแต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยยังไงก็ลองลุ้นกันดูครับสักพักหนึ่ง ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ใช้วิธีการตกไม้ตายเบานะครับวันนี้ ตั้งประมาณ5ข้อสี3ข้อสีตามสภาพพื้นน้ำครับ ก็ไม่ทันไรครับช่วงนี้ปลาแก้วเข้ามาเล่นเหยื่อเต็มไปหมดแล้วครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นสูง เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คาดว่า น้ำจะลดลงหรือว่าน้ำ อยู่ในระดับคงที่ตามปกติ แล้วก็มีสี ค่อนข้างใสขึ้นแต่ก็ผิดคาดครับ มาวันนี้ น้ำขึ้นเยอะเลย เข้าไป ที่หมายเดิมไม่ได้ครับต้องย้ายจุดใหม่ ก็ลองมาลุ้นกันครับวันนี้ จุดนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ แถวนี้ก็ค่อนข้างหญ้าจะเยอะ ลองลุ้นกันครับ เหยื่อเม็ดแรก ก็เริ่มกันที่ 8:50 น.มาถึง 8:30 น.เตรียมของเตรียมอะไรก็จะเสร็จ พอเหยื่อกันไปนิดนึงปลาแก้วขึ้นมาบนผิวน้ำ ทุ่นก็ดิ้นไปดิ้นมาครับเมื่อกี้ ผมจะต้องรอสักพักหนึ่ง ลุ้นกันครับว่าปลาจะเข้ามาหรือเปล่านะครับ ทุ่นมีอาการตอกครับ ตอกแล้วก็นิ่ง โอ้โหตอกแรงครับตอกแรง ปลาอะไรเอ่ย คงต้องลุ้นกัน พอสมควรครับวันนี้ บรรยากาศ แสงแดดก็ไม่มีนะครับวันนี้ครึ้ม บรรยากาศครึ้มๆอยู่ ก็นิ่งๆไปครับ เช็คเหยื่อกัน การนิ่งแบบนี้เหยื่อก็น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องนวดเหยื่อนวดนิ่มครับ มันมีเหลือเล็กๆน้อยๆ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหปลาหมานตัวแรก ปลาหมานตัวแรกครับ ปลาตระกูลปลาตะเพียนครับ ปล่อยไปก่อนครับตัวเล็กเกินไปครับ จมหรือเปล่าจมหรือถอนครับ โดนแล้วครับนั่นนะเอ้ามาอีกแล้ว แต้มที่สองครับ ยังเป็นปลาเล็กอยู่นะครับ เล็กกว่านี้เราก็ปล่อยไปครับ ไซส์เล็กเกินไป โดนปลาแก้วเล่นงานเหยื่อเราหมดแล้วครับ โดนครับมีน้ำหนักครับโอ้โหไซส์สวยครับนั่นนะ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย โอ้โหเป็นปลาสร้อยนะครับนั่นนะ ไซส์สวยครับปลาสร้อย โอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ต้องเก็บแล้วครับ เก็บแล้วเก็บแล้วตัวนี้ ช่วงนี้ก็ 9:25 น.แล้วครับ ยกขึ้นมานิดนึง จมหรือเปล่า ถอน โดนแล้ว น้ำหนักเบา โอ้โหอย่างนี้ ไซส์เล็กอีกแล้วครับ ตระกูลปลาตะเพียนครับ เจอปลาแก้วเล่นงานอีกแล้ว ทุ่น กระพริบกระพริบกระพริบเลยครับ ยกขึ้นมานิดนึง จมไหม จมครับมีน้ำหนักนิดนึงโอ้โหปลานิลเข้ามาแล้วตอนนี้นะ ปลานิลเข้ามาแล้วครับนะครับ ไซส์2 นิ้ว สวยๆครับ โดนแล้ว โอ้โหปลานิลมาครับปลานิล ปลานิลมาแล้วปลานิลไซส์สวยครับปลานิลไซส์สวยครับ มาแล้ว ถอนขึ้นมา จมหรือเปล่า โดนแล้ว โอ้ ตระกูลปลาตะเพียนอีกแล้วครับผม ไซส์สวยอ้าวหลุดอีก ไม่ตั้งใจติดครับเนี่ย อ้าวกินแบบนิ่งๆครับโอ้โห มาแล้วโอ้โหหลุดครับหลุด กินแบบนิ่งครับ แต่จมหรือเปล่า ตอกแรงอยู่แป๊บเดียวก็นิ่งไป โดนแล้วครับผม คุณปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ไซส์สวยเลยครับ หลุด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  หลุดอีกแล้วได้อยู่ครับ ถอนครับถอน จมไหม โดนครับโดน โอ้โหไซส์เล็กครับปลาสร้อยครับผม เอาหลุดหลุดหลุด ปลาสร้อยนะครับ อะไรเอ่ย โดนแล้ว อะไร มาแล้วตระกูลปลาตะเพียน ครับ ทางเหนือเขาเรียกปลาปก ถอนครับถอน ไซส์อย่างนี้เลยครับ เยอะมากเลยวันนี้เจอหลายตัวแล้ว ปล่อยไป ถอนครับถอน เอาแล้ว ตระกูลปลาตะเพียน โยนเหยื่อแทบไม่ออกเลยนี่โดนแล้วครับผม อ๋อมาอีกแล้วตระกูลตะเพียนอีกแล้วครับ ถอนขึ้นแล้วทำอะไรต่อครับ จมหรือเปล่า โดนนะครับผม โอ้ ปลานิลไซส์สวยครับ ปลานิลไซส์สวยครับ ไซส์สวยครับนั่นนะ ไซส์สวยครับไซส์สวย จมหรือเปล่า จมหรือจะถอน จมครับจม นิลน้อย นี่ครับนิลน้อยขาวเลยครับตัวนี้ โดน โอ้ไซส์จิ๋ว ไซส์จิ๋วเลยครับนี่ ปล่อยไปครับ เล็กเกินไป ช่วงนี้ก็ 10:35 น.ครับ เดี๋ยวก็ขอเปลี่ยนอุปกรณ์กันนิดนึงครับ เอาทุ่นเบอร์ใหญ่กว่านี้แล้วก็ชั่งตะกั่วใหม่ ลมค่อนข้างแรงครับ ชุดเบาๆนี่โยนเหยื่อไม่ค่อยออก โดนแล้ว จมลงไปนิดนึงครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยแรงมากเลย โอ้โห ปลานิล ปลานิลครับผม มีไซส์สวยครับ โอ้โหปลานิลไซส์สวยครับ โอ้ ไซส์ครับ สวยเลยครับเนี่ย ไซส์สวยๆเลยปลานิล โดนแล้วครับผม ตอกนิดเดียวครับปลานิลกินนะครับ กินตอกนิดเดียวนิดเดียวครับปลานิล โดนแล้วครับผม ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ที่ไหนเกี่ยวมาครับ ไซส์สวยอยู่ มีครีบมา คิดว่ามีไซส์ เป็นอันว่าติดครีบมา โดนครับ โดนครับ กูปลาตะเพียนอีกแล้ว นะครับ โดนครับผม เจ้า มาอีกแล้ว ใสสวยแล้วครับตัวนี้ ใสสวยครับ เมฆฝนอยู่ทางนู้นครับ ตระกูลปลาตะเพียนครับ ไซส์สวยแล้วนะ โดนครับ ไซส์สวยครับ มาแล้วนินจาน้อย นินจามาแล้วครับนินจาไซส์สวยครับไซส์สวย ไปครับนะตัวนี้ ส่วนใหญ่ก็รุ่นประมาณนี้ครับมีโตกว่านี้ก็ประมาณฝ่ามือ ถ้าได้ไซส์นี้ก็ สวยครับ ครับตอนนี้ก็ บ่ายโมง 10 นาทีครับ ลมก็ค่อนข้าง เบาลงแล้วครับน้ำก็ไม่ค่อยไปขึ้นเท่าไหร่ อย่างนี้ค่อยพอสังเกตอาการทุ่นง่ายๆหน่อยครับ หินไซส์สวยมาแล้วครับตอนนี้ อะไรเนี่ยยก กินอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โห ปลาเล็กกวนเหยื่อ โดนปลาแก้วเล่นงานซะแล้ว ถอนทุ่นมา จะจมไหม ถอนมาเฉยๆ ถอนทำไม น้ำก็นิ่งดีดีปลาไม่กิน อีก15 นาที2 โมง จมหรือเปล่า อ้าวปลาไม่ค่อยเข้าเพราะอะไรเนี่ย มีลูกคอกอะไรมาโผล่แถวข้างในเนี่ย ลูกคอกปลาช่อนหรือไง โดนแล้ว ปลาอะไร ปลาเล็ก ปลานิลไปไหนแล้วปลานิล ปลานิลไปไหนแล้ว จมไม่หมดครับจมไม่หมด ถอนก็ไม่ติดอ้าวครับเหยื่อเม็ดสุดท้าย จะมีปลาตัวปิดเกมหรือเปล่า เหยื่อเม็ดสุดท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูผลงานกัน เหยื่อหมดซะแล้ว ปลาเล็กมาเล่นเหยื่อคงจะหมดไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเก็บของกัน ปลานิล หลายตัวอยู่ครับ ครับนะสำหรับผลงานวันนี้ครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ ไซส์สวยๆ เยอะเลย ครับ ปลานิลไซส์สวยๆครับ ก็เดี๋ยวตัวเล็กๆเราคัดปล่อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะต้องปิดเกมไว้เพียงเท่านี้ สำหรับหมาย น้ำขึ้นเยอะ แต่ปลากินครับวันนี้แปลกครับ น้ำอาจจะใสขึ้น ปลาก็เลยกินค่อนข้างจะดีครับปลานิลเข้าเยอะวันนี้พอสมควร ถือว่าประสบผลสำเร็จ อีกหนึ่งคลิป สำหรับการเฝ้าหมายปลานิล ซ้ำหมายเดิมที่นี่แต่เปลี่ยนจุดใหม่จุดตก เปลี่ยนจุดตกกันใหม่นะครับ ท้ายนี้ก็ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆนะนักตกปลาทุกท่านช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งครับ พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย2 เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็บุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ติดตามการตกปลาด้วยคันชิงหลิว หมายธรรมชาติในคลิปต่อๆไป ก็ขอให้เพื่อนๆนะ รักษาสุขภาพผ่านพ้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไปด้วยกันการอย่าตกครับ ยังไงแล้วต้องป้องกันดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยความปรารถนาดีครับจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้